ที่สองร้อยหกสิบเจ็ด สวีชิงมองดูร่างของหัวหน้ากระโดดไปข้างหน้าสู่หลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากดวงตาของปลา และคำพูดของหัวหน้าก็ดูเหมือนจะตกเช่นกันในขณะนี้ แต่ไม่ใช่หลุมที่ตกลงมาแต่จิตใจของสวีชิง ที่นั่นคำพูดเหล่านี้ได้ม้วนตัวเป็นคลื่นและกระจายออกเป็นระลอกคลื่น ก่อนหน้านี้ความรู้ของสวีชิงเกี่ยวกับพื้นที่ต้องห้ามในโลกนี้น่าจะคล้ายกับป่าที่อยู่ติดกับค่ายเก็บกวาด แต่ยิ่งคุณเข้าไปลึกเท่าไรมันก็ยิ่งแปลกประหลาดน่ากลัวและอันตรายมากขึ้นเท่านั้น แม้แต่เมืองต้องห้ามหวงจินที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทวีปหนานหวง เขาก็รู้สึกว่ามีขอบเขตที่ใหญ่กว่า โดยมีสัตว์ดุร้ายและสิ่งมีชีวิตแปลกๆอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าถึงแม้ความเข้าใจของเขาจะไม่ผิด แต่มันก็เป็นเพียงมุมหนึ่งของโลก โลกใหญ่เกินไปและเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในนั้น มีต่างเผ่าพันธุ์และพื้นที่หวงห้ามที่เป็นอันตรายมากขึ้นทุกแห่ง และมีที่ดินต้องห้ามอยู่เหนือเขตต้องห้าม การมีอยู่ของพื้นที่ต้องห้ามได้ก้าวข้ามระดับของพื้นที่ต้องห้ามไปแล้ว และสามารถเกิดเผ่าพันธุ์ใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่หัวหน้ากล่าวทิ้งไว้อย่างไม่ชัดเจน ในโลกนี้มีคนที่ทรงพลังและแปลกประหลาดมากมาย สวีชิงนึกถึงรูปปั้นหินที่ถือดาบในวิหารที่เขาเห็นในพื้นที่จำกัด และนึกถึงยักษ์ที่กำลังดึงรถม้ามังกรและกิ้งก่าทะเลที่เขาสัมผัสได้ถึงก้นทะเลรูปร่างที่แท้จริงของเกาะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มองย้อนกลับไปที่เผ่าปีศาจทะเลที่อยู่ข้างหลังเขาที่กำลังต่อสู้กับติงเสี่ยวไห่ด้วยแสงอันล้ำลึกในดวงตาของเขา เผ่าปีศาจทะเลที่เกิดในบริเวณขอบของเขตหวงห้ามนั้นทรงพลังมาก นอกจากนี้พลังยุทธยังเป็นระดับสูงสุดของการควบแน่นพลังที่หากเป็นเผ่าเงือกหรือผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์ สวีชิงจะไม่ปิดเกมช้าขนาดนี้และการโจมตีของเขาจะเร็วขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับพลังยุทธระดับการสร้างรากฐานของเผ่าปีศาจทะเล สวีชิงดูระมัดระวังมากเขาเชื่อว่าจะต้องมีนักรบปีศาจทะเลอยู่ใต้หลุม และในหมู่พวกเขาจะต้องมีพลังยุทธระดับการสร้างรากฐาน แม้ว่ารูปแบบของค่ายกลสวรรค์จะระงับระดับการฝึกฝนของคู่ต่อสู้ทั้งหมดในขอบเขตการควบแน่นพลังชีแต่กับเผ่าปีศาจทะเลสวีชิงก็ต้องป้องกันอย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ค่ายกลนี้ดูเหมือนจะไม่เสถียรมากขึ้นเรื่อยๆ สวีชิงนิ่งเงียบยิ่งเขาเข้าใจความลึกลับของโลกนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาอ่อนแอมากขึ้นเท่านั้น ในขณะนี้ความคิดในการบุกทะลวงแดนในระดับสร้างรากฐานโดยเร็วที่สุดเริ่มแข็งแกร่งขึ้น สวีชิงหายใจเข้าลึกๆมองอย่างเฉียบแหลมและกระโดดไปที่หลุมตาปลา หลุมลึกนี้เปรียบเสมือนอุโมงค์มีขอบเขตที่ใหญ่มากและลึกกว่านั้นมากโดยที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเพียงชำเลืองมอง เมื่อสวีชิงกระโดดเข้าไปเขามองเห็นเพียงร่างของหัวหน้าเหมือนจุดเล็กๆในระยะไกลและจมลงอย่างรวดเร็วเขาหรี่ตาลงและไม่ได้ควบคุมความเร็ว แต่เขาอาศัยกฎธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงของโลกเปิดเสื้อคลุมเพื่อร่อนลงไปเรื่อยๆในขณะที่มองไปรอบๆดินรอบหลุมเป็นสีดำสนิทและยิ่งลึกลงไปก็ยิ่งชื้นมากขึ้นและมีพืชคล้ายกลากจำนวนมากลอยอยู่ในอากาศในบางครั้งก็จะเห็นดอกไม้เล็กๆ สองสาม ดอกบานซึ่งมักเป็นสีดำให้ความรู้สึกสง่างามในไม่ช้าความชื้นก็แข็งแกร่งขึ้น ตูมจนกระทั่งสวีชิงเห็นหัวหน้าด้านล่างมีเสียงแตกหักสะท้อนดังเสียงนั้นไม่ได้ฟังดูเหมือนมีคนกำลังโจมตีแต่เหมือนเสียงตกลงไปบนน้ำมากกว่า สวีชิงเริ่มผนึกกำลังทันทีเมื่อเขายกมือขวาขึ้นแท่งเหล็กสีดำก็พลันปรากฏขึ้นและเจาะดินรอบตัวเขา เมื่อได้ยินเสียงเสียดสีออกมาแท่งเหล็กสีดำก็วาดเครื่องหมายยาวบนผนังโดยตรง ด้วยความช่วยเหลือของแท่งเหล็กความเร็วของสวีชิงก็ช้าลงอย่างช้าๆจนกระทั่งครู่ต่อมาเขาก็เห็นผิวน้ำปรากฏขึ้นใต้ทางเดิน น้ำเป็นสีดำสนิทและมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน แต่เห็นได้ชัดว่าทางเดินนี้อยู่ไกลจากจุดสิ้นสุด และการเดินทางที่เหลือจำเป็นต้องจมลงไปในน้ำ สวีชิงคร่ำครวญและโปรยผงพิษชิ้นหนึ่ง หลังจากรอสักครู่เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เขาก็นำสิ่งที่กันน้ำไม่ได้ทั้งหมดใส่ไว้ในถุงเก็บของ เพื่อกันไว้ก่อนหลังจากแยกประเภทแล้วเขาก็รีบเร่งลงไปในน้ำเส้นลมปราณทะเลจิตวิญญาณในร่างกายของเขาแผ่ออกไป เพื่อป้องกันน้ำทะเลไม่ให้เข้ามาบุกรุกแล้วจึงจมลงไป แต่หลังจากเดินทางในน้ำได้ไม่นาน สวีชิงก็มองลงไปและรู้สึกตื่นตัว เขาไม่เห็นหัวหน้าที่นี่ ดูเหมือนว่ามีอันตรายที่ไม่รู้จักซ่อนอยู่ในเส้นทางอันมืดมิดนี้ กลืนกินร่างของหัวหน้าไปจนหมด สวีชิงไม่ลังเลใจและหยิบถุงที่เต็มไปด้วยผงพิษผสมต่างๆออกจากถุงเก็บทันทีและส่งชั้นป้องกันของเขาออกไปเพื่อให้ถุงรวมเข้ากับน้ำและเปียกอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยพิษจำนวนมากออกมา บทที่ สองร้อยหกสิบแปด ในขณะที่แพร่กระจายไปทุกทิศทางสวีชิงก็คว้ากระเป๋าและร่างกายของเขาก็จมลงอย่างรวดเร็ว ทุกที่ที่เขาผ่านไปน้ำสีดำก็ยิ่งมืดลงเนื่องจากพิษ บางทีพิษของสวีชิงอาจคมมากดังนั้นเขาจึงไม่พบอันตรายใดๆระหว่างทางลงไปเนื่องจากผงพิษละลายไปตลอดทาง เมื่อเขาค่อยๆเข้าไปเมื่อถึงจุดนี้ไม่มีพิษเหลืออยู่ในกระเป๋าหนังมากนัก สวีชิงไม่หยุดและเหวี่ยงกระเป๋าหนัง ทันใดนั้นกระเป๋าหนังก็ตรงไปที่ทางออกของช่องใต้น้ำ ทันทีที่มันปรากฏขึ้นจู่ๆมันก็กระจายออกไปในน้ำปล่อยพิษที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกมาราวกับหมึก กลิ้งไปอย่างรวดเร็วในทุกทิศทาง หากไม่มีศัตรูซุ่มโจมตีอยู่ที่นั่น ก็คงไม่เป็นไรหากมีการซุ่มโจมตีน้ำพิษก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเสียใจกับการเลือกของพวกเขา ชั่วครู่ต่อมาขณะที่น้ำพิษไหลออกมาก็เกิดเสียงกรีดร้องขึ้นมาทันที ผู้แข็งแกร่งเงือกทั้งหกที่กำลังซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ก็ตกลงไปในน้ำพิษ ร่างของพวกมันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากลายเป็นสีเขียวและสีดำ และมันก็เน่าเปื่อยอย่างฉับพลันดวงตาของสวีชิงเย็นชาลุกขึ้นและร่างกายของเขาก็เร่งรีบออกจากทางออก ทันทีที่เขาออกมาจากปล่องถึงลานด้านใน คลื่นแห่งพลังเวทคำรามจากทุกทิศทุกทาง และแม้แต่เสียงคำรามอู้อี้ก็ยังสะท้อนอยู่ใต้น้ำ มีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ ในเวลาเดียวกันโลกใต้น้ำที่งดงามและมหัศจรรย์ก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาของสวีชิง ขณะที่เขารีบวิ่งออกไป เมื่อเทียบกับชายฝั่งของเกาะทุกอย่างที่นี่กลับกัน แต่ถ้าลองพลิกกลับด้านและเหยียบดินด้านหลังเกาะจะเห็นได้ชัดว่ามีปะการังหลากสีสันนับไม่ถ้วนบนพื้นที่นี่ ดูเหมือนว่าโลกทั้งโลกประกอบด้วยปะการังและปะการังเหล่านี้สร้างที่อยู่อาศัยที่หรูหราทุกที่และมีดอกไม้ทะเลจำนวนมากเติบโตบนปะการังเหล่านั้น ตรงกลางของดอกไม้ทะเลมีสีแดงกลีบดอกสีเทารอบๆคล้ายฟันแหลมคมนอกจากนี้ยังมีหนวดที่ปกคลุมไปด้วยหนามที่กางออกและแกว่งไปมาในทะเล ความยาวของหนวดเหล่านี้แตกต่างกันไป บ้างก็สูงหลายสิบฟุต และบ้างก็ หนึ่งถึงสอง ฟุต มีแสงส่องลงมาทำให้โลกใต้ท้องทะเลทั้งโลกดูงดงามอย่างยิ่ง ตรงไปทางก้นทะเลมีไข่โปร่งแสงลอยอยู่นับไม่ถ้วนไข่แต่ละฟองมีขนาดใหญ่เท่ากับเด็กอายุเจ็ดหรือแปดขวบจะเห็นว่ามีตัวเล็กตระกูลปลาอยู่ข้างใน นี่คือโลกใต้น้ำที่สร้างขึ้นโดยชนเผ่าเงือกที่ด้านหลังของเกาะและยังเป็นรากฐานที่แท้จริงของพวกเขาด้วย ในขณะนี้เมื่อสวีชิงมองเห็นทั้งหมดนี้ชัดเจนเขาก็เห็นการต่อสู้ทุกที่รอบตัวเขาด้วย สาวกเจ็ดเนตรโลหิตจำนวนมากกำลังแย่งปะการังและสิ่งของมีค่าทั้งหมดที่นี่ ขณะที่เหล่านักรบเงือกจำนวนมากขึ้นโจมตี สาวกเจ็ดเนตรโลหิตอย่างดุเดือด เนื่องจากอยู่ก้นทะเลเลือดจึงไม่ตกลงสู่พื้นแต่จะผสมกลมกลืนไปกับน้ำทะเลและก่อตัวเป็นเมฆหมอกเลือด มันจะกระจายไปตามความผันผวนที่นี่ สวีชิงไม่รอช้าเพื่อตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดทันใดนั้นดวงตาของเขาฉายแววเย็นชาและร่างกายของเขาก็เคลื่อนตัวกลับไปอย่างดุเดือด ด้วยการชนกันอย่างรุนแรงเขาชนเข้ากับนักรบเงือกที่กำลังจะแอบโจมตีโดยตรง ด้วยเสียงปังกระดูกและเนื้อของนักรบเงือกก็แตกสลายและมีหมอกเลือดจำนวนมากถูกปล่อยออกมา จู่ๆดอกไม้ทะเลที่อยู่ด้านข้างก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับปากใหญ่และจะงับสวีชิง ด้วยการงับเพียงครั้งเดียว หนวดที่อยู่รอบๆนั้นพันกันอย่างรวดเร็วแต่ก็เหี่ยวเฉาทันทีที่เข้ามาใกล้ เช่นเดียวกับดอกไม้ทะเลดอกใหญ่ ซึ่งเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสีดำสนิทก่อนที่จะมันจะงับสวีชิงได้ โดยไม่สนใจดอกไม้ทะเลสวีชิงก็ก้าวไปข้างหน้าทันทีและมองไปรอบๆต่อไป ในสนามรบในโลกด้านหลังเกาะไม่ใช่แค่ชนเผ่าเงือกเท่านั้นที่ต่อสู้กับสาวกของเจ็ดเนตรโลหิต สวีชิงยังเห็นนักรบเผ่าปีศาจทะเล เมื่อมองแวบเดียวเขาเห็นว่านักรบผีเหล่านี้มีนับร้อยกระจัดกระจายไปทั่ว แต่ละร่างโหดร้ายมากและเจ็ดหรือแปดคน มีคลื่นที่อยู่ใกล้กับพลังยุทธระดับสร้างรากฐานมาก บ่อยครั้งที่ต้องมีสาวกเจ็ดเนตรโลหิตมากกว่าห้าคนมาล้อมรอบเขาหนึ่งต่อห้าก่อนจึงจะสามารถปราบปรามได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้จู่ๆสวีชิงก็ยกมือขวาขึ้นและทันใดนั้นแท่งเหล็กสีดำก็พุ่งออกมา และตรงไปยังร่างทางด้านซ้ายที่เข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจของคู่ต่อสู้ทันใดนั้นมันก็ทะลุกลางคิ้วของอีกฝ่ายแล้วกลับมา สวีชิงไม่หยุดและควบฝีเท้าต่อไป เขาไม่ค่อยริเริ่มที่จะสังหารเพราะการฆ่าไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขาในครั้งนี้ หลังจากมายังโลกใต้ดินนี้เขาตัดสินทิศทางทั่วไปของความผันผวนที่เขาสัมผัสได้จากตะเกียงลมหายใจทางจิตวิญญาณ เขาต้องการออกจากสนามรบและตรวจดูสถานที่นั้นเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขาคาดหวังนั้นมีอยู่จริง และขณะที่สวีชิงกำลังพุ่งข้ามสนามรบทันใดนั้นความรู้สึกถึงวิกฤตก็ผุดขึ้นมาในใจของเขา สวีชิงหยุดชั่วคราวและมองขึ้นไปในระยะไกล เกือบจะในเวลาเดียวกันในขณะที่เขามองดู ชนเผ่าเงือกหลายสิบร่างก็ปรากฏตัวขึ้นที่ขอบสนามรบ เงือกเหล่านี้สวมชุดคลุมสีขาวและความผันผวนในร่างกายของพวกเขานั้นแปลกมาก พวกเขาไม่ใช่ต่างเผ่าพันธุ์หรือจิตวิญญาณแต่เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ หลังจากที่สวีชิงเห็นมันเขาก็นึกถึงพลังที่มีอยู่ในเรือวิเศษของเขา นั่นคือพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้ทำให้ดวงตาของเขาหดตัว และรอบๆชนเผ่าเงือกเหล่านี้ก็มีสัตว์ร้ายและแปลกประหลาดอยู่บ้าง สัตว์กลายพันธุ์เหล่านี้บางชนิดมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ร่างกายของพวกมันเพรียวบางและสูงหลายฟุตเหมือนแท่งไม้ไผ่ อย่างไรก็ตามหัวของพวกมันใหญ่มากและผิวสีฟ้าของพวกมันก็ดูแปลกๆ บางตัวก็เหมือนยักษ์แต่มีสองหัวและทั้งสองใบหน้าก็ดุร้าย ขณะที่พวกมันเคลื่อนตัวไปข้างหน้า บางตัวมีตาโตปกคลุมไปด้วยตุ่มหนอง และมีลิ้นที่ยาวมาก และไม่ว่าพวกมันจะผ่านไปที่ไหน พวกมันจะดุร้ายอย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนี้ยังมีฉลามตัวเล็กที่มีอาวุธแหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วนรอบตัวของพวกมันและพุ่งเข้าชนศัตรู พวกบำเพ็ญตบะ จิตใจของสวีชิงแวบไปที่แผ่นหยกของชายอ้วนตัวน้อย ซึ่งแนะนำการฝึกฝนแบบพิเศษในหมู่ผู้ฝึกฝนเผ่าเงือก มีผู้ฝึกฝนจำนวนไม่มากที่เรียกตัวเองว่าพวกบำเพ็ญตบะ พลังเวทของพวกเขาไม่ใช่พลังจิต แต่ยืมมาจากเทพเจ้าที่พวกเขาเชื่อจึงเรียกตัวเองว่าพลังเวทศักดิ์สิทธิ์ และสัตว์กลายพันธุ์เหล่านั้นก็เป็นศูนย์รวมของพลังเวทของพวกเขา ด้วยการปรากฏตัวของพวกเขาในขณะนี้ส่งผลกระทบต่อสนามรบไม่น้อยทำให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่สาวกของเจ็ดเนตรโลหิตอย่างไรก็ตามสาวกของเจ็ดเนตรโลหิตเดิมทีก็เป็นพวกประเภทที่ดิ้นรนมาอย่างทรหดมีความดุร้ายที่สามารถก่อยาพิษแม้ว่าจะมีพวกบำเพ็ญตบะอยู่ในชนเผ่าเงือกและพวกเขากำลังมุ่งเป้าไปที่พวกบำเพ็ญตบะเหล่านี้ซึ่งมีไม่มากนัก ท้ายที่สุดแล้วในชนเผ่าเงือกพวกบำเพ็ญตบะมีสถานะสูงส่งมากและได้รับการเคารพมากกว่าผู้ฝึกฝนทั่วไป สวีชิงไม่ได้เข้าร่วมในขณะนี้เขาละสายตาจากพวกบำเพ็ญตบะและกำลังจะจากไปแต่ในขณะนี้สวีชิงก็มีสีหน้าแปลกๆบนใบหน้าของเขา เขาเห็นศพที่ดูเศร้าหมองคลานอย่างรวดเร็วในสนามรบซึ่งอยู่ไม่ไกล ศพนี้เต็มไปด้วยเลือดและร่างกายของมันก็เต็มไปด้วยบาดแผลที่น่าตกใจมันดูน่าสลดใจมาก บางครั้งมันก็คลานบางครั้งมันก็หยุดเมื่อมันเคลื่อนตัวผ่านศพของชนเผ่าเงือกและศพสาวกเจ็ดเนตรโลหิตมันก็จะค้นหาศพในลักษณะที่คุ้นเคยหยิบอะไรบางอย่างแล้วค่อยๆคลานต่อไป หากศัตรูที่แข็งแกร่งมาถึงศพก็จะแน่นิ่งทันทีและแสร้งทำเป็นตายอย่างไรก็ตามหากผู้มาเยือนมีการฝึกฝนตามปกติเมื่ออีกฝ่ายผ่านไปศพก็จะลุกขึ้นทันทีแอบโจมตีข้างหลังและสังหารทันทีจากนั้นก็รีบวิ่งหน้าตั้งไปอีกด้านหนึ่งแกล้งทำเป็นศพต่อไป แม้ว่าอีกฝ่ายจะปลอมตัวได้เนียนมากแต่สวีชิงก็ยังจำตัวตนของเขาได้ ศิษย์พี่ใหญ่จางซาน ทันทีที่สวีชิงเห็นจางซานก็มีคลื่นอยู่ด้านหลังเขาสวีชิงรีบวิ่งไปข้างหน้าหมุนตัวหันกลับมาอย่างกระทันหันและกำลังจะโยนแท่งเหล็กสีดำด้วยมือขวาของเขาทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เฮ้ยฉันเองรองหัวหน้าสวี คนที่มาคือหัวหน้าเพียงแต่ว่าหัวหน้าในขณะนี้แตกต่างจากภาพลักษณ์ที่สวีชิงเห็นข้างนอกเล็กน้อยถึงปานกลาง เห็นได้ชัดว่าร่างกายของเขาเป็นสีดำและสีน้ำเงินเข้มโดยมีสัญญาณของพิษที่คุ้นเคยริมฝีปากของเขาเป็นสีม่วงและเขากลืนยาแก้พิษคำใหญ่เมื่อมาถึง